สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำเค้กชั้นค่ะ แล้วก็ปักเทียนข้างบนค่ะ เราจะเลือกรูปทรงที่เราต้องใช้มาวางนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะวางเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมาขยายออก ให้มันเป็นฐานวางข้างล่าง และใช้ตัวฐานวงกลมมาขยายให้ใหญ่ขึ้น และใช้ฐานวงกลมอีกอันนึงมาต่อไปชั้นที่2แล้วก็ปรับขยายให้จนกว่าจะพอใจค่ะแล้วเราก็วนดูนะคะ ขยายเข้าขยายออกว่าทรงรูปร่างมันได้ตามที่เราพอใจหรือยัง บีบขยายให้มันเป็นทรงให้เรียบร้อย แล้วก็หมุนดูองศาว่าได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะต่อมานะคะเราจะทำเป็นฐานเทียนนะคะ แต่ว่าอันนี้เรากดรูปร่างมาผิดนะคะ เราก็เลยจะใช้เป็นรูปร่างเดิมในการทำเทียน แล้วก็จะคลิกแล้วก็ย้ายมานะคะ แล้วก็ทำการขยายให้เทียนมันยาวขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวทำตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็บีบอัดๆให้มันเล็กลง แล้วก็ขยายขึ้น ถ้าใครไม่ถนัดหรือว่าไม่แน่ใจก็ซูมเข้าซูมออกหมุนเข้าหมุนออกดูว่ามันได้รูปร่างที่เราต้องการหรือยังตอนนี้นะคะเราก็มาขยายฐานเทียนนะคะ ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ปรับตามมุมเลย อันนี้อาจจะสูงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปรับก่อน บีบให้เล็กลงให้ยาวนิดนึง แล้วก็ปรับขนาด อันนี้น่าจะอะไรคะ อะไร แล้วก็จะมาใช้แบบหมุนนะคะ เพื่อดูทรงรูปร่างว่ารูปร่างบิดเบี้ยวหรือเปล่า นี่เราก็จะย้ายมุมมาดูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หมุนๆไปจนกว่าเราจะพอใจในฐานเทียนของเรา นี่ อันนี้เทียนของเราก็ได้แล้วนะคะ เราจะมาทำการย้ายเทียนไปอยู่บนหน้าเค้กของเรานะคะ แต่ดูสิคะว่ามันน่ะไม่ได้วางตรงฐานเค้กของเรา เพราะว่ามันจะเป็นมุมข้างที่ทำให้เราคิดว่ามันพังลงไปแล้วนะคะ เราก็เลยทำอย่างนี้หลายรอบมากๆเลยค่ะ เวลาทำอะไรต้องดูให้ดีๆนะคะ แล้วก็ปักลงไปค่ะ แล้วก็ซูมดูนะคะว่ามันถึงฐานหรือยัง เห็นไหมมันยังลอยอยู่แล้วมันก็ยังไม่ตรง เราก็เลยพยายามปรับให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะคะ แล้วก็ปรับไปเลยนะคะ ยังไม่ตรงก็ทำให้มันตรงนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบ แฟชั่นแบบเค้กแบบเทียน ซ้ายขวาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะคลิกตัวช่วยไปนะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้เล็กลงสูงขึ้นอะไรอย่างนี้ ตามที่เราต้องการ อันนี้เราคิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะคะ เราก็เลยทำขยับให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ นี่เป็นไง เค้กสองชั้นของเรา มีฐานเทียนแล้วแต่เรายังไม่มีไฟนะคะ เราก็จะมาเติมไฟกัน แต่ไม่ใช่ไฟใน TikTok นะคะ แล้วก็ดูรูปร่างก่อนว่า เอ๊ะ ได้หรือยังนะ เราคิดว่าได้แล้ว เราก็เลยจะมาเติมไฟนะคะ แล้วก็อันที่เรากดไปเลยค่ะ แล้วก็เอามาปรับนะคะ ให้อยู่บนฐานเทียนของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูนะคะ แล้วก็ ขยับกระเถิบมานะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้ เล็กลงสูงขึ้นก็ตามสไตล์ แล้วก็แบบแล้วแต่คนว่าต้องการแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็งงกะ หัวเทียนแบบไฟข้างบนนานมากแบบ มันแบบว่า ยังไงอะ มันนานอะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ต้องรีบ แล้วก็ปรับแล้วก็ซูมเข้าซูมออกหงายขึ้นหงายลงนะคะ แล้วก็ ดูว่ามันได้หรือยัง นี่ มันก็จะมาซูมดูใกล้ๆนะคะ หมุน แล้วก็ปรับให้มันสูงหน่อย แล้วก็ทำให้มันตรง ซูมหงาย เห็นไหมว่ามันยังไม่ตรงนะคะ ดูไงก็ไม่ตรงนะคะ เราก็เลยจะปรับให้มันตรงๆนะคะ แล้วก็จะหมุน หมุนแล้วปึ๊บ ก็กด กดเสร็จเราก็จะลากนะคะ ให้มันตรงนะคะ นี่แล้วก็ พยายามลากให้มันตรงจุด แล้วก็ดูเห็นไหมว่ามันเริ่มใกล้จะตรงแล้ว มันเริ่มใกล้จะตรงแล้ว นี่เราก็จะดูก่อนว่า เอ๊ะ มันได้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ยังงงๆอยู่นะคะ นี่เป็นยังไง มันก็ยังไม่ตรงใช่ไหม แล้วก็พยายามปรับให้มันอยู่ตรงกลาง อันนี้ตรงของจริงนะคะ นี่ ตรงตอนไหน ตรงกี่โมงคะ บอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ พยายามปรับให้มันตรงนะคะ ตอนนี้นะคะน่าจะตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบ ใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบ ใช้เวลานิดนึง ทำรูปทรงแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าคัพเค้กนะคะ ก็น่าจะเป็นการทำอย่างหนึ่งที่ว่าง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ เค้กที่มีไฟของเราข้างบนค่ะ มีเทียนอยู่ข้างบนนะคะ เป็นยังไงเอ่ย สวยใช่ไหมล่ะ ขอบคุณการ นำเสนอเท่านี้ค่ะ